มาคบูชาวันที่พระบรมศาสดาทรงแสดงโอวาทปาติโมกแกเหล่าพระอาหารหันต์พันสองร้อยห้าองค์ผู้ทรงอภิญญาหลวนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมพทาที่มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมายณนะเวรุวันมหาวิหารในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสาม น้องดวงใจทรงถึงพระชินนาสีดวงการผ่านไปสองพันกว่าปีโลกมีรมเย็นเรื่อยมาพระพุทธองค์ย้ายทรงประทานอวาเป็นหลักประสา มุ่งม้องมาพร้อมเรียงกันณเวลาวันโดยมีได้นดมายทรงแสดงโอวาทปาิโมทมุ่ดับทุกโขสู่นิพา